สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุดินนะคะ ดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรนะคะ อะไรดีๆเก็บไว้ไม่ดีก็ทิ้งไป ไพ่พลังงานนี้เป็นไพ่รวมนะคะ หมอไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นพิเศษ บางทีมันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงเลย หรือไม่ใช่คุณนะคะ ดูเป็น guideline จะดีกว่านะคะ หมอเป็นดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ8ไม้เท้าของคุณนะคะ อันนี้ฝั่งคุณนะคะ อันนี้ฝั่งคนรักเก่าของคุณนะคะ หมอดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาคิดถึงคุณไหม แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีโอกาสได้กลับคืนมาไหม และอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ส่องเลขเด่นเลขมงคลนะคะ8ไม้เท้านะคะ ขึ้นมาใบแรกฝั่งคุณ ในถือถ้วยคุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ1เหรียญคือธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ1ดาบคือธาตุลมตุลกุมเมถุน Emperor คือชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็คนต่างชาติแดนไกล2ไม้เท้าคือไพ่พลังงานของความรักที่ การรอคอยหรือ รอคอยคนเก่ารอคนไกลจากไปหรือคนต่างชาติคนแดนไกลหรือมี2 choice ก็ได้ Wheel of Fortune เป็นพลังงานของ ดาวพฤหัสนะคะ ที่ส่องแสงอยู่หรือไพ่กรรมจักรหรือไพ่พรหมลิขิตนะคะ8เหรียญคือความสม่ำเสมอนะคะ หรือความเฉื่อยความชา ถ้าเป็นเงินนี่เงินดีมากเลยค่ะ คุณมีโชคด้วยนะคะธาตุดิน10เหรียญนะคะ Magician นี่เป็นดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารนะคะ จากพลังงานที่หมอเห็นนะคะ มีคุณธาตุดินกันพฤษภมังกรคุณอาจจะรอคนเก่าๆนะคะ รอคนที่จากไปให้ย้อนกลับมา ถ้าใครไม่ชอบคนเก่าก็ผ่านเลื่อนไปนะคะ เพราะว่าสองคนรักเก่ามันจะเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะ ทุกคนก็มีอดีตนะเนาะ ถ้าใครมีรักเดียวแล้วสมหวังก็ดีไป แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ นั่นแหละเรามีอดีต ทำไมหลายๆคลิปมันจึงถึงมีคนเก่ามาวนเวียน หมอก็จะอ่านตามพลังงานไพ่ หมอไม่อวยนะคะ แล้วหมอก็จะพูดตามไพ่เลย แต่บางคนกลับมาแล้วก็ไม่ดี กลับไปกลับมาก็ไม่ชัดเจน แต่บางคนกลับมาแล้วถ้าเป็นคู่พรหมลิขิตนะคะ มันก็คือโชคชะตาย้อนกลับมาแล้วจะเคลียร์ใจแล้วชัดเจนก็มี ดูเพื่อเป็น guideline ก็ได้ ไม่มีอะไรจะดูก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุด หมอเห็นนะคะ8ไม้เท้าคือการสื่อสาร หมอว่าคนเก่าๆของคุณ หรือคุณก็ได้ที่จะไปง้อใคร หรือจะได้คุยกับคนเก่าๆ1ดาบแปลว่าที่ผ่านมาคุณไปโป๊แตกอะไรก็ได้ หรือกำลังจะกลับมาเคลียร์ใจนะคะ สถานะใครก็ตามที่อยู่เป็นครอบครัว10เหรียญนะคะ10เหรียญคือความเติมเต็ม คือคุณอยู่เป็นครอบครัวน่ะ เคยอยู่กันเป็นครอบครัวมา จะได้มีการเริ่มต้นกลับมาใหม่ แล้วย้อนกลับมาคืนดีกันสำหรับบางคนที่อยู่แดนไกลต่างชาตินะคะ ต่างศาสนาได้หมด มีโอกาสนะคะ ถ้าคู่พรหมลิขิต นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้พบรักใหม่ และมาเติมเต็มความสัมพันธ์ให้คุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติแดนไกลนะคะ อันนี้หมอจะไม่ได้พูดมากนะ เพราะพูดเยอะนะคะ เพราะคลิปคนโสดหมอก็จะทำอยู่แล้วนะคะ หรือหมอทำมาแล้ว หมอจะพูดถึงคนรักเก่าซะเยอะนะคะ คนที่มีปัญหามาดูฝั่งเขานะคะ10ดาบนะคะ เขาอาจจะเคยจบกับคุณมา หรือความรักนี้เขาเจ็บช้ำกับคุณก็ได้ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะคะ เป็น9เหรียญ หรือพลังงานนี้ เขานั่นแหละไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนะคะ มันเหมือนเขาจบหรือไม่เขาไม่สบายหรือเปล่าคะธาตุดินคนรักของคุณนะคะ หรือเขาจบกับคุณมาหรือจบกับใครก็ได้นะคะ ที่ไปเริ่มต้นใหม่ๆแล้วไม่ work นะคะ ไปไม่ได้ดี แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวเป็น9เหรียญนะคะ เขาอาจจะเคยคิดว่าโอเคเขาอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ได้ง้อใครนะคะ มีความสุข อยู่มีเงินมีทองหล่อๆรวยๆนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ฉันก็มีดีนะคะ เขาบอกเขาก็มีดี ฉันไม่ผิดนะคะ ไม่มีใครผิดเนาะ ทีเนี้ยก็ไม่ง้อกัน อีโก้ก็มีจัดเต็มเลยทีเนี้ยนะคะ 10ไม้เท้า1ถ้วย หมอว่าเขาอยากไพ่พวกนี้คือการเริ่มต้นใหม่เหมือนกับคุณเลยเห็นไหมคะ การเริ่มต้นใหม่อยากย้อนกลับมานะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อมาเคลียร์นะคะ ที่หมอเห็นพลังงานนี้ เดี๋ยวหมอขอดูอดีตที่ผ่านมาให้บ้างว่าคุณกับคนรักเป็นยังไง ชาวธาตุดิน อดีตที่ผ่านมาธาตุดินเป็นยังไงบ้างนะคะ 5ไม้เท้า ไพ่บ่งบอกสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์นี้มีทัศนคติไม่ตรงกัน มีปัญหาคาราคาซังเล็กๆน้อยๆเก่าๆใหม่ๆยุ่งเหยิงนะคะ เคลียร์ไม่ได้ บางทีอาจจะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องของใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ ที่ทำให้พวกคุณเป็นแบบนี้ หรือพวกคุณนั่นแหละที่มีปัญหากันเองนะคะ1ดาบนะคะ1ดาบคือความจริงความชัดเจน หรือไปโป๊ะแตกอะไรก็ได้ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นะคะ หรือมีคนอยากได้ความชัดเจน เป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญคุณอาจจะคุยกับคนอายุน้อยกว่านะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันเบาบาง แต่ว่ามีคนยังอยากได้อยู่นะ ยังอยากยื่นความรักที่เหลือน้อยนิดนี่ยังอยากให้ยังอยากประคับประคอง แต่มันเต็มไปด้วยความอึดอัดความกดดันใช่ไหมอะ The Fool นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะแบบอยู่ห่างไกลกัน หรือความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วย เป็นบางคนเป็น friendly นะคะ มีคนอื่นเยอะแยะที่จะคุยนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้มันไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีหลักแหล่ง เขาเรียกว่ามันไม่พัฒนา มันไม่มั่นคงนั่นเองนะคะ ธาตุดินบอกว่าฉันอยากได้ความมั่นคง อยากได้ความจริง อยากได้ความชัดเจนมากกว่านี้ ไม่ใช่ไปเรื่อยๆ อีเหลื่อยเฉยแฉะแบบนี้ คนธาตุดินอย่างนี้ คิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ10ไม้เท้ามันเหมือนเหนื่อยเนาะ หรือความผูกพันที่คุณมีให้กันนะคะ ธาตุดินอาจจะเป็นนะคะ เป็นเดมเพรสนะคะ เดมเพรสนี้แฝง เดมเพรสนี้เป็นดาวศุกร์ดาววีนัสนะคะ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ดีมาก อายุก็ต่างกันด้วยนะคะ ดูแลเอาใจใส่ดีที่สุด ให้เงิน ให้เวลา ให้คุณค่า ให้ทุกอย่าง แต่ที่กลับมาคือความอึดอัดกดดันนะคะ ได้อะไรที่มา ธาตุดินบอกว่า ถ้าตรงนี้เหนื่อยอึดอัด ฉันก็อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้นะคะ คืออยาก move ออกมาจากตรงนี้เพื่อความสบายใจของตัวเองก็ได้นะคะที่ผ่านมา ทีนี้หมอขอดูว่าเขาคิดยังไงกับคนธาตุดินคนรักของคุณนะคะ คนรักของธาตุดินคิดยังไงรู้สึกไงกับธาตุดินบ้าง เก้าไม้เท้านะคะเก้าไม้เท้าเป็นสถานการณ์ที่มีความกลัว ความกังวล ความวิตก หรือ ยึดมั่นถือมั่นนะคะ รักแล้วก็ยังปล่อยวางไม่ได้สองถ้วย แน่นอนละค่ะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะสองถ้วยเขายังอาจจะยังรู้สึกดี รู้สึกรักคุณอยู่ก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรแต่ความรักนี้มันเต็มไปด้วย เขายังอยากยื่นความรักให้ธาตุดินอยู่ค่ะ ถึงแม้จะยังเหลือน้อยนิด แต่ก็ยังอยากมีธาตุดินไว้ ยังอยากที่จะ ยึดไว้อย่างเงี้ยนะคะ ยังอยากที่จะยื่นความรู้สึกดีๆให้อยู่นะคะ The Empress ตกลงมา ไพ่ของคุณออกมาไพ่นี้คู่กันนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่สุดคนหนึ่งละค่ะ เป็น Emperor Empress บางคนมีลูกด้วยกันนะคะ บางคนมี1คน บางคน มี2คนก็ได้นะคะ คุณนี่แหละเป็นแม่ของลูกนะคะ เขาก็อยากมีคุณไว้นั่นแหละนะคะ ขอดูว่าเขาคิดยังไงอีก 7ดาบมา ไพ่มันออกมาแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณโกหกหลอกลวงเขาหรืออยู่ในสถานะที่รักที่แอบที่ซ่อนหรือเปล่า ในบางสถานะคือธาตุดินอาจจะมีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้ว คนที่เข้ามาเขารู้สึกเหนื่อยนะคะ เห็นไหมฝั่งเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึก อยากจบรู้สึกมันเหนื่อยน่ะ เขาคิดว่าธาตุดินนะคะ อาจจะมีเจ้าของมีแฟนหรือเปล่า เขาอยู่ในสถานะที่แอบที่หลบที่ซ่อน คบกันรู้กันแค่2คน หรือ คนรักของธาตุดินบอกว่านะคะ มีการแอบทำอะไรลับหลังกันนะคะ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ มีความระแวงต่อกันก็ได้นะคะ 2ไม้เท้า เขาก็รอนะคะ ที่จะติดต่อรอสื่อสารนะคะ รอที่จะมาเคลียร์ใจก็ได้นะคะ อันนี้ที่หมออ่านตามไพ่นะคะ คิงถือเหรียญนะคะ เขาบอกว่านะคะ เนี่ยเขาจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะเขาบอกเขานิ่ง คุณนิ่งเขาก็จะนิ่งเขาบอกงั้นนะคะ เพราะไพ่นิ่งขึ้นมานะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ ความรักนี้เขาบอกว่า The Lover เมถุนลัคนาเมถุนเขาบอกเขาเหนื่อยนะคะ เขาอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตกเป็นช้อยเป็นรักสามเศร้า ของธาตุดินหรือเปล่านะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณนะคะ อาลัยอาวรณ์อยู่นะในไพ่พวกนี้นะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุดินกันพฤษภมังกรกับคนรักเป็นยังไงบ้าง The Empress นะคะใบแรก Wheel of Fortune Judgment The Chariot The Fool ค่ะ The Sun ห้าไม้เท้า Emperor นะคะ 9เหรียญ The Hermit นะคะ 6 เหรียญ โอเค 1 ถ้วยนะคะ หมอจะอ่านอย่างนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ หมอเห็นบางคนไป มีคนใหม่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้เป็นรักต้องเลือก แต่ดูนะคะ มันยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ รอเพื่อเคลียร์ คุณกับเขามันเหมือนคู่ soulmate นะคะ คู่ที่เหมือนมีอะไรคล้ายกัน มีอะไรที่ใช่นะคะ รู้สึกดี รู้สึกผูกพันกันมาก แต่ทีนี้ปัญหามันไม่ถูกเคลียร์ ที่หมออ่านใจนะคะ ห้าไม้เท้าแปลว่าความสัมพันธ์นี้มันยุ่งเหยิงนะคะ มีหลายฝ่ายนะคะ หรือทัศนคติหรือพวกคุณนี่แหละ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะ ยังวนเวียนที่แก้ไม่ได้นะคะ ก็เลยเหมือนถอยออกมาเพื่อจะต่างคนต่างอยู่ก่อนนะคะ รอวันเพื่อจะเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่หมอเห็นนะ นะคะไพ่ Wheel of Fortune นะคะ มันเหมือนพรหมลิขิตอาจจะได้ให้ย้อนกลับมานะคะเนี่ย Judgment นะคะ อาจจะเป็นคู่บุญคู่กรรมกันที่ยังตัดกันไม่ขาดยังไม่อยากปล่อยกันไป เพียงแต่ห่างกันออกมานะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองว่าจะเคลียร์ใจกันยังไงมากกว่าที่หมอเห็นนะคะ มันเหมือนมันยังไม่อยากปล่อยมือกันไปนะคะ ยังนึกถึงกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่เอื้อ ไม่ว่าจะเรื่องอื่น เรื่องสภาพแวดล้อมหรือเรื่องพวกคุณเคลียร์กันไม่จบนะคะ มีคนที่ อยากมาร้องขอโอกาสนะคะ แต่ว่าอยู่กันแบบอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอย่างนี้ค่ะ บางคนอยู่ต่างชาติอยู่แดนไกลนะคะ กรกฎลัคนากรกฎนะคะ อยู่แดนไกลอยู่ต่างชาติไปมาหาสู่กันลำบาก มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างรอเคลียร์ปัญหามากกว่าที่หมอเห็นนะคะ ในครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะยังไม่มีอะไรนะคะที่ยังกระเตื้องขึ้น แต่หมอว่ามันเป็นการรอเพื่อเคลียร์ใจ พวกคุณสองคนยังนึกถึงกันและกันนะคะ ดูสิ บางคนไปไปกลับกลับอยู่เสมอ แต่ว่ามันเหนื่อยในความสัมพันธ์มากกว่านะคะ โอเค หมอขอส่องโชคลาภนะคะ เลขเด่นวันที่1มิถุนาบ้างนะคะ แต่คุณมีโชคนะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ5นะคะ ใบแรก เลขเด่นของวันอังคารนะคะ มี7นะคะ มี7มี3พวกนี้ค่ะ เป็นเลขเด่นนะคะ มี5 7นะคะ ไพ่พระ ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ ท่านอาจจะให้โชคก็ได้นะคะ 5ไม้เท้า โอเคค่ะ ที่จากพลังงานที่หมอเห็นอยู่นะคะ มี1มี5มี7นะคะ หรือมีนะคะ ที่หมอเห็นนะคะ ในนี้นะคะ มี1มี0มี8นะคะ1 5 7คุณเอาไปจับไปตัดเอานะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่าน หมอขอไพ่แนะนำนะคะ แนะนำชาวธาตุดินว่าจะเป็นยังไง ในด้านความรักความสัมพันธ์สองคนรักเก่า 9ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินอาจจะกลัวและกังวลไม่อยากเปิดใจแล้วตอนนี้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ อันไพ่พลังงานพวกนี้มันเหมาะกับคนคือหมออ่านเป็นสองคนรักเก่านะคะแต่ว่าไพ่โสดนี่จะดีหน่อยนะคะโสดคุณจะมีคนมารักนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมได้หมดหรือแม้แต่คนเก่าๆมีโอกาสวนเวียนนะคะ มาเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณคนต่างชาติคนแดนไกลได้หมดคนเจอจากโลกออนไลน์จากสายงานถ้าบางคนรอนะคะที่หมอเห็นจากพลังงานสองคนรักเก่านะเขาก็เจ็บไม่ใช่น้อยนะคะไพ่นี่เหนื่อยแบกความสัมพันธ์ไปไปกลับๆอยู่เสมอกับคุณ แต่พวกคุณมันมีปัญหาขัดแย้งอะไรกันบางอย่างที่มันยังไม่เคลียร์มากกว่ามันเหมือนรอวันที่จะมาเคลียร์กันรอวันที่จะชัดเจนขึ้นนะคะยังรู้สึกดีต่อกันอยู่เลยนะคะบางคนนะที่หมออ่านนะคะ The Death Strength นะคะ หนึ่งถ้วย ไพ่ใต้สำรับหนึ่งถ้วย หมอจะแนะนำอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าอะไรที่มันใช่นะคะมันก็คือใช่อยู่ดีถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ถึงแม้เราจะฝืนไปไปไปกลับกลับเสมอแล้วมันก็ยังไม่ถูกเคลียร์ปัญหาก็เหมือนเดิมซ้ำๆไพ่บอกว่ามันเป็นการจบเพื่อให้คุณเป็นหนึ่งถ้วยให้คุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ คนโสดที่หมอบอกละค่ะมันมี คนโสดหมออ่านเรื่องคนโสดอยู่แล้วแต่อันนี้มันเป็นพลังงานของคนรักเก่านะคะแต่ว่ามันดีสำหรับคนโสดที่จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนรักของเราที่เป็นคู่แท้คู่ที่พรหมลิขิตนะคะสรรสร้างนะคะบางคน ความรักอยู่แดนไกลบางคนจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะไพ่ The Death ใบเดียวไม่ได้แปลว่าจบซะทีเดียวนะคะจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะกับคนเก่าคนเดิมก็ได้เพราะว่ายังไปกลับไปกลับมาแต่มันมีคนความกลัวนะคะความยึดติดบางอย่างอยู่นะคะถ้าอะไรที่มันจบไปแล้วถ้าคิดว่าไปไปกลับกลับเสมอแล้วมันไม่ใช่หมอว่าปล่อยไปเถอะค่ะเราเริ่มต้นใหม่เราอาจจะเจอคู่แท้คู่ที่จริงๆของเราคนที่ใช่ก็ได้ค่ะธาตุดินหมอให้เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะธาตุดินนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะหมอจะอัปเดตความรักให้สม่ำเสมออย่างนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ